นวัตกรรมภาษาไทย เรื่อง สื่อการเรียนรู้ แม่ไก่ฟักไข่วรรณยุกต์อักษรกลาง จัดทำโดย นางสาวกิ่งกานต์ กลั่นแก้ว ตำแหน่ง ครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดสหกรณ์รังสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ความเป็นมาและสภาพปัญหา ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน คำในภาษาไทยประกอบไปด้วยเสียง รูปพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และความหมาย ซึ่งวรรณยุกต์มีความสำคัญ คือเป็นเครื่องหมายที่ใช้บอกระดับเสียง และทำให้คำมีความหมายมากขึ้น หากผันวรรณยุกต์ผิด จะทำให้การสื่อความหมายไม่ถูกต้อง จากการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง พบว่านักเรียนส่วนมากผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางไม่ถูกต้อง ส่งผลให้เขียนสื่อความหมายผิด ครูผู้สอนจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาประสบการณ์ทางภาษาให้กับนักเรียน ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่หลักสูตรกำหนด จึงเกิดนวัตกรรมภาษาไทย สื่อการเรียนรู้แม่ไก่ฟักไข่วรรณยุกต์ เพื่อพัฒนาประสบการณ์ทางภาษา เรื่องการผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาในการสื่อสารได้ตรงตามความหมายและมีประสิทธิภาพ แนวทางการแก้ไขปัญหาและการพัฒนา เมื่อครูผู้สอนทราบถึงปัญหา จึงได้ศึกษาถึงสาเหตุของปัญหาและพบว่า ธรรมชาติของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จะไม่สามารถจดจ่อกับวิชาการได้นาน ดังนั้นการสอนโดยการอธิบายจึงไม่เหมาะสมกับนักเรียนในวัยนี้ ครูผู้สอนจึงคิดวิธีการแก้ปัญหาด้วยการพัฒนาสื่อการเรียนรู้แม่ไก่ฟักไข่วรรณยุกต์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง ผ่านสื่อที่เหมาะสมกับความสนใจและช่วงวัย จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้การผันวรรณยุกต์อักษรกลาง สอง เพื่อให้นักเรียนผันวรรณยุกต์อักษรกลางได้อย่างถูกต้อง กระบวนการผลิตหรือขั้นตอนการดำเนินงาน การออกแบบผลงานหรือนวัตกรรม หนึ่ง ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดในบทเรียน เรื่องการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง สอง ศึกษารูปแบบสื่อจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น YouTube Facebook เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาต่างๆ การดำเนินงานตามกิจกรรม เพื่อให้การดำเนินงานและผลสัมฤทธิ์ของผลงานดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แบ่งการดำเนินงานตามรังสรรค์โมเดล เจ็ด ขั้นตอน ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารงานของโรงเรียนวัดสหกรณ์รังสรรค์ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขั้นตอนการตระหนักถึงปัญหา สอง ขั้นตอนความเข้าใจปัญหา สาม ขั้นตอนเครือข่ายความร่วมมือ สี่ ขั้นตอนการกำหนดเป้าหมาย ห้า ขั้นตอนความมุ่งมั่นทำงานเป็นทีม หก ขั้นตอนการตรวจสอบและประเมินผล เจ็ด ขั้นตอนความเป็นมาตรฐาน ประสิทธิภาพของงาน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งได้เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมและน่าสนใจ ส่งผลให้นักเรียนผันวรรณยุกต์อักษรกลางได้อย่างถูกต้อง การใช้ทรัพยากร หนึ่ง โรงเรียนสนับสนุนเครื่องมือที่ใช้ในการจัดทำนวัตกรรม เช่น อินเทอร์เน็ต อุปกรณ์ถ่ายภาพเคลื่อนไหว อุปกรณ์สำหรับการทำสื่อการเรียนรู้ หรือเครื่องมือที่จำเป็น สอง นักเรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียนที่มีคุณภาพ มีอุปกรณ์การเรียนครบครัน มีสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม ผลการดำเนินการ หนึ่ง ได้สื่อการเรียนรู้แม่ไก่ฟักไข่วรรณยุกต์อักษรกลาง สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง นักเรียนสามารถผันวรรณยุกต์ในอักษรกลางได้อย่างถูกต้อง ผลสัมฤทธิ์ของงาน หนึ่ง นวัตกรรมสื่อการเรียนรู้มีสีสันสวยงาม ช่วยเพิ่มความสนใจให้กับนักเรียน สอง นักเรียนสามารถผันวรรณยุกต์อักษรกลางได้อย่างถูกต้อง ผ่านสื่อที่นักเรียนมีความสนใจ สาม สื่อการเรียนรู้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับรายวิชาอื่นๆได้ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีความสนุกควบคู่กับการเรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย สอง ครูผู้สอนได้พัฒนากระบวนการแก้ปัญหาการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน สาม ผู้บริหารและคณะครูได้ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ภาษาไทย สี่ ผู้ที่สนใจสามารถนำสื่อการเรียนรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ได้ ปัจจัยที่ช่วยให้สำเร็จ สิ่งที่ช่วยให้งานประสบความสำเร็จ นวัตกรรมภาษาไทย เรื่องสื่อการเรียนรู้แม่ไก่ฟักไข่วรรณยุกต์อักษรกลาง สำเร็จสมบูรณ์ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ด้วยความกรุณาช่วยเหลือและให้การสนับสนุนจากทั้งผู้บริหารและคณะครู ที่ให้คำแนะนำในด้านต่างๆ และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน ที่ได้ใช้สื่อการเรียนรู้ในการพัฒนาความรู้ เรื่องการผันวรรณยุกต์ในอักษรกลาง เจ้าของนวัตกรรมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะพัฒนาประสบการณ์ทางภาษาให้นักเรียนได้ตามเป้าหมายที่หลักสูตรกำหนดอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนต่อไป บทเรียนที่ได้รับ ข้อสังเกตที่พบ นักเรียนชอบวิธีการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้สื่อการเรียนรู้ เพราะมีความน่าสนใจและสามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลา ข้อเสนอแนะและข้อควรระวัง สื่อการเรียนรู้สามารถนำไปปรับใช้กับการผันวรรณยุกต์ในอักษรสูงและอักษรต่ำได้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหน่วยการเรียนรู้และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นในอนาคตได้ การเผยแพร่ สื่อการเรียนรู้แม่ไก่ฟักไข่วรรณยุกต์อักษรกลาง ได้รับการเผยแพร่ใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ โรงเรียนวัดสหกรณ์รังสรรค์ อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี และได้รับรางวัลจากโรงเรียนวัดสหกรณ์รังสรรค์ ในด้านการใช้นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน